คุณผู้ชมยังได้ SMS ปลอมอยู่ไหมคะ SMS ที่มักจะแนบลิงก์อันตรายเข้ามาด้วย เด้งเข้ามาในกล่องข้อความในโทรศัพท์มือถือของท่าน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมยังได้ SMS แบบนี้อยู่ได้
ครับ
ไปเครื่องเครื่องหนึ่งที่กระจาย SMS แล้วก็ส่ง SMS นะคะ เรียกว่าเครื่องจำลองสถานีฐาน หรือว่า false base station ตอนนี้ตำรวจไซเบอร์จับกุมได้เป็นครั้งที่ สาม แล้ว เครื่องนี้จะเคลื่อนที่ผ่านย่านหรือว่าโซนที่มีคนพลุกพล่าน ใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้น
ครับ
ได้รับ SMS ดูดเงิน ที่น่าสนใจก็คือเวลานี้มีการพัฒนาระบบให้สามารถยิง SMS ได้ไกลถึง สาม กิโลเมตร และเจ้าหน้าที่พบว่ามีจีนเทาอยู่เบื้องหลังและทำเป็นขบวนการติดตามจากรายงานค่ะ
ตัว รถเป้าหมายอยู่เลนกลางตลอด ผ่านสุขุมวิทซอยหกขาเข้า
เครื่องจำลองสถานีฐานหรือ false base Station เชื่อมต่อกับเครื่องจ่ายไฟเคลื่อนที่กำลังไฟ แปดพัน วัตต์ หนึ่ง ตู้ เราเตอร์ Wi-Fi หนึ่ง ตัว และโทรศัพท์มือถืออีก สี่ เครื่องที่ส่งข้อความไปแล้วเกือบ หนึ่ง ล้านครั้งภายในเวลาเพียง สาม วัน ถูกพบอยู่ในรถเป้าหมาย ตำรวจไซเบอร์ติดตามและเข้าตรวจค้นรถคันนี้ ที่ถนนสุขุมวิทเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังได้รับแจ้งจากคนในพื้นที่ว่าได้รับ SMS ดูดเงินในย่านนี้
เปิดเดี๋ยวให้เราถ่ายวีดีโอ
คนขับรถเป็นชายชาวจีน ถือวีซ่านักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตำรวจไซเบอร์ระบุว่า พฤติการของขบวนการนี้จะแบ่งหน้าที่กันทำ มีกลุ่มคนจีนทำหน้าที่ป้อนข้อความเข้าโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน เนื้อหาข้อความแตกต่างกันเพื่อเตรียมส่ง SMS หนึ่งคนจะทำหน้าที่ขับรถตระเวนตามแหล่งชุมชนและใช้โทรศัพท์มือถือส่งสัญญาณ SMS ปลอมไปยังบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ขยายผลคาดว่าขบวนการนี้อาจเคลื่อนไหวอยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำ หลังพบบางส่วนหลบหนีออกไปทางประเทศกัมพูชาและลาว
เขาเป็นหนึ่งในขบวนการ ในการส่ง SMS ด้วย เพราะว่าในการสั่งการเนี่ยขับรถขับรถไปเนี่ยเขาจะต้องมีมือถือเขามีมือถือของเขาสี่ตัว เขาก็จะได้รับไอ้มือไอ้สี่ตัวเนี่ยก็จะรับข้อความจากจากเครือข่ายของเขาว่า ตอนนี้จะหลอกหลอกว่า รางวัลมีคะแนนเท่าไหร่ อีกอันนึงเป็นการไฟฟ้า อีกอันนึงเป็นอะไรหลายๆอย่าง
เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว กลุ่มชาวไทย หก คน ใช้รถยนต์ สี่ คัน ตระเวนขับส่ง SMS ที่มีลิงก์ดูดเงินในลักษณะเดียวกัน ภายในรถพบอุปกรณ์ false base สี่ ชุด ส่งสัญญาณไปบริเวณใกล้เคียง สองหมื่น หมายเลขต่อเครื่อง สร้างความเสียหายกว่าร้อยล้านบาท และปีนี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จับชาวฮ่องกงสองคน หิ้วเครื่องจำลองสถานีแบบพกพาเดินห้างมาบุญครอง รัศมีส่ง SMS ไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร การจับกุมครั้งล่าสุด ตำรวจไซเบอร์ประเมินว่า เทคโนโลยีของตัวเครื่องได้พัฒนา สามารถรบกวนสัญญาณได้ทุกประเภท ในระยะที่ไกลกว่าเดิมถึง สาม เท่า
ณขณะนี้เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดสำหรับตัวที่จับได้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนระยะทางรัศมีเนี่ยจะจะแค่ประมาณกิโลเดียว สมมติตั้งอยู่ตรงเนี้ยวางอยู่ตรงเนี้ยโซนเนี้ยวัดวัดเป็นวงเวียนอย่างเงี้ย รัศมีหนึ่งกิโลแต่ตัวนี้ใช้ได้ถึงสามกิโล นะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ อย่างสยามสแควร์อย่างอย่างอะไรที่มีตึกเยอะๆเนี่ยรัศมีก็จะเหลือประมาณห้าร้อยเมตรเพราะมันไปติดตึก ก็ก็ประมาณนี้ครับเป็น เขาเรียกอะไรสัญญาณมันแรงขึ้นแล้วก็สามารถทะลุทะลวงได้ทุกเครือข่าย นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ ตอนนี้เราพบว่ามีการขาย บนอินเทอร์เน็ต ของประเทศจีน นะครับเดี๋ยวขอประสานงานกับทางตำรวจจีน ในการจับกลุ่มพวกนี้ด้วย
การอย่างที่ SMS ก็จะมีการมาตรการเพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องลิงก์กำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็ส่วน false base เนี่ยอาจจะต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการ ที่ให้ขนส่งสินค้าเข้ามา เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ได้อนุมัติให้นำเข้ามาอยู่แล้ว
เครื่องจำลองสถานีฐานหรือ false base Station เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ปล่อยสัญญาณโทรศัพท์ปลอม ไปบีบสัญญาณของผู้ให้บริการเครือข่ายให้ลดน้อยลง ทำให้คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้รับ SMS แนบลิงก์ดูดเงินจากเครื่องนี้ หากหลงเชื่อก็อาจพลาด คลิกลิงก์ดูดเงินที่ส่งมาพร้อม SMS ได้ เครื่อง False Base เป็นอุปกรณ์ที่มีการใช้งานอยู่จริงในอุตสาหกรรมการสื่อสาร แต่สำหรับประเทศไทย การนำเข้ามาต้องได้รับการขึ้นทะเบียนและขออนุญาตจากกสทช.ก่อน ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการอนุญาตให้นำเข้า ทอฝัน ช่วยชู ไทยพีบีเอส รายงาน